สวัสดีครับ มีคนสอบถามผมเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีของน้องอิคคิวนะครับ ที่น้องเขาเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องของลูกชิ้นติดคอ แล้วก็มีสมองเนี่ยขาดออกซิเจนไป ทำให้น้องเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องอาศัยผู้ปกครองดูแลตลอดเวลานะครับ ล่าสุดเนี่ยน้องเขามีอาการเลือดออกในทางเดินอาหารอย่างรุนแรงนะครับ จำเป็นจะต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาล มีการใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยระบบต่างๆของร่างกายมันทำงานไม่ได้นะครับ ทางผู้ปกครองก็เลยเลือกที่จะใช้การรักษาประคับประคองให้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของน้องเขาเนี่ยมันทรมานน้อยที่สุด แล้วก็มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าในมุมมองของหมอที่ดูแลใน ICU เนี่ยเรามีความเห็นยังไงบ้างนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีของน้องอิคคิวนั้น ผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว แล้วก็ทาง FC ของทางเพจด้วยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย ผมไม่ได้รู้จักกับน้องเขานะฮะ แต่ว่าก็ได้ไปดูในเพจของน้องอิคคิว แล้วก็อ่านสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าผู้ปกครองของน้องเขาเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือน้องเขา แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขาช่วยเหลือคนอื่นๆที่ตกอยู่ในสภาวะเดียวกับน้องอิคคิวด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกุศลอย่างมากเลยนะครับ ที่เราทำการช่วยเหลือคนอื่นๆ ในขณะที่เรายังพอมีกำลังจะช่วยเหลือได้นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ น้องอิคคิวเนี่ยนะฮะ ในขณะที่เขาอายุ 7 ขวบ ตอนนั้นเนี่ยเขากินสุกี้อยู่ แล้วก็ปรากฏว่ามีลูกชิ้นติดคอนะฮะ พ่อเนี่ยเขาก็ทำการช่วยชีวิตนะครับ แต่ว่ารีบพาไปโรงพยาบาลเนี่ยแล้วมันไม่สำเร็จ ก็คือน้องเขาเนี่ยหลังจากฟื้นมาได้นะฮะ สมองเขาขาดออกซิเจนไปแล้วนะครับ ทำให้เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นน้องเขาอายุเพียงแค่ 7 ขวบเองในปี 2556 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยน้องเขาถ้านับก็คืออายุประมาณ 18 ปีนะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่นะครับ มีต้องใช้ทางผู้ปกครองเนี่ยดูแลอยู่ตลอดเวลา น้องเขาก็มีการเจาะท้องเพื่อที่จะให้อาหารโดยตรงทางท้องนะครับ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานี่เอง น้องเขามีเลือดออกในทางเดินอาหารปริมาณมากนะครับ ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย ทางหมอเขาก็ทำการใส่ท่อช่วยหายใจ ใส่สายสวนปัสสาวะ แทงน้ำเกลือ แล้วก็เอาเข้าห้อง ICU ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นปรากฏว่าทางเพจเขียนว่า เลือดมันเริ่มหยุดแล้วนะฮะ แต่มันก็ตามมาด้วยการที่น้องเขาเนี่ยหายใจเองไม่ได้ ถอดท่อช่วยหายใจออกไม่ได้นะครับ มีปัญหาแทรกซ้อนคือเริ่มมีการติดเชื้อในปอด แล้วก็มีข้อบ่งชี้ว่าระบบต่างๆในร่างกายของน้องเขาเนี่ยมันเริ่มจะทำงานไม่ได้แล้วนะครับ อันเนี้ย ผมจะขอเล่าเป็นประเด็นประเด็นไปเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีความเห็นตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ประการแรกนะฮะถ้าเราย้อนเวลากลับไปช่วงที่น้องเขามีการสำลักลูกชิ้นใหม่ๆได้นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับ คือการที่เราเอาลูกชิ้นออกมาให้ได้ ด้วยการที่เราอ้อมไปข้างหลังน้องเขานะครับ แล้วทำมือแบบนี้นะฮะประกบกันนะครับ กดไปตรงลิ้นปี่นะครับ อ้อมไปข้างหลังตรงลิ้นปี่แล้วดึงขึ้นเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกชิ้นมันหลุดออกมา แต่ถ้าเกิดหมดสติไปแล้วนะครับ อย่าไปทำแบบนี้ ให้เราเอาน้องเขานอนลงแล้วก็ทำ CPR เลยทันทีนะครับ CPR นั้นผมเคยสอนไปแล้ว ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปดู แต่การ CPR ในคนที่มีการสำลักเข้าคอเนี่ยนะครับ มันจะมีความแตกต่างจาก CPR ทั่วไปอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะช่วยหายใจให้เราดูในปากด้วยว่ามีของแปลกปลอมอันนั้นออกมาหรือเปล่า ถ้ามีให้หยิบออก แต่ถ้าไม่มีหรือมองไม่เห็น อย่าเอานิ้วเข้าไปกวาดข้างในเด็ดขาด เพราะมันจะมีโอกาสที่จะยิ่งทำให้ตัวลูกชิ้นเนี่ยถูกดันลึกเข้าไปข้างในนะครับ โอเค ถ้าเรารีบทำตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ลดภาวะการเกิดภาวะเจ้าชายนิทราหรือการที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้การันตีอะไร เพียงแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสได้บ้างนะครับอ่ะทีนี้พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยมีเลือดออกในทางเดินอาหาร มันทำไมถึงเป็นได้ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือตัวท่อที่ใช้ในการให้อาหารนะครับ บางครั้งมันมีการไปขูดกับด้านในทำให้เกิดเลือดออกได้ โดยเฉพาะถ้ามันไปขูดโดนบริเวณเส้นเลือดสักเส้นหนึ่งนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเหตุผลนะฮะ เนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ยถ้านอกเหนือจากภาวะติดเตียงแล้ว ก็ไม่ได้เห็นว่ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นที่อาจจะทำให้เกิดการเลือดออกในกระเพาะได้ ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขามียาตัวไหนที่ทำให้มีปัญหาตรงนั้นหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะยาแก้ปวดต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เราเรียกว่า NSAIDs นะครับ Non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับ ซึ่งตัวนี้บางทีเราใช้ลดไข้ บางทีเราใช้ลดการเจ็บปวดนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสทำให้เกิดเลือดออกในกระเพาะได้นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาได้รับตัวนี้อยู่หรือไม่นะครับ ถ้าได้รับอยู่ก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกัน อย่างไรก็ตามอาจจะเป็นเหตุผลอื่นก็ได้ที่ทำให้มีเกิดการเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับคำถามต่อมาแล้วทำไมหมอเขาต้องใส่ท่อช่วยหายใจได้ล่ะทำไมมันไม่ใส่ท่ออะไรลงไปในกระเพาะเหรอทำไมต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ เวลาที่เรามีเลือดออกในทางเดินอาหารปริมาณมากเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสำลักเลือดพวกนี้เข้าปอดได้ ถ้าสำลักเข้าปอดอันนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายใจไม่ได้ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นตามมา ดังนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีเลือดมันไหลเข้าไปในปอดได้นะครับ แล้วให้มีอากาศเข้าออกได้โดยที่มีท่อตัวนี้เนี่ยเป็นตัวการันตีว่าจะไม่มีอะไรลงไปในนั้น นอกจากท่อที่มันนำอากาศเข้าไปนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือหมอเขาคงจะต้องมีการส่องกล้องดูในทางเดินอาหารนะครับ ในขณะส่องกล้องถ้ามีเลือดออกเยอะแน่นอนว่ามันอาจจะสำลักเข้าไปแล้วก็หายใจไม่ได้ ดังนั้นเหตุผลที่จำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนั้น ก็เพื่อที่จะปกป้องปอดไม่ให้มีอะไรเข้าไปข้างในได้ ในกรณีนี้ก็คือเรื่องของเลือดนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องใส่สายสวนปัสสาวะล่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรกันนี่ถูกไหมครับ สายปัสสาวะมันอยู่ข้างล่าง แต่ไอ้ปอดนี่มันอยู่ข้างบน มันปอดอยู่ข้างบน มันอยู่ใกล้ทางเดินอาหารมันก็มีความเกี่ยวข้องกัน แต่ว่าไอ้ทางเดินปัสสาวะมันอยู่ข้างล่าง มันไม่เกี่ยวอะไรกับเลือดออกตรงนั้นเลยนี่ เกี่ยวครับ เพราะว่าในภาวะที่เราเลือดออกเยอะๆเนี่ย มันมีความจำเป็นที่จะต้องวัดปริมาณสารน้ำที่เข้าแล้วก็ออกจากร่างกายอย่างแม่นยำเที่ยงตรงมากที่สุด เพื่อที่จะให้การรักษาโดยสารน้ำหรือให้เลือดได้อย่างทันท่วงที วิธีหนึ่งที่เราจะสามารถดูได้ก็คือเราดูปริมาณปัสสาวะที่มันออกมานะครับ แต่การที่จะบอกให้น้องเขาไปปัสสาวะแล้วเก็บไว้เนี่ยนะครับ มันทำไม่ได้น้องเขาปัสสาวะลงแพมเพิร์สดังนั้นวิธีในการวัดให้มันชัดเจนที่สุดก็คือการใส่ท่อเข้าไปในสายปัสสาวะของเรานะครับ เพื่อที่จะวัดปริมาณปัสสาวะที่มันออกมานะครับ ถ้าเรามีเลือดออกเยอะ ร่างกายของเรามีความดันตก เวลาความดันตกเนี่ยไตมันจะทำงานไม่ได้ พอทำงานไม่ได้ปัสสาวะก็จะลดลง ดังนั้นเราสามารถใช้ปริมาณปัสสาวะในการตรวจติดตามปริมาณสารน้ำที่มันออกมาจากร่างกายที่ร่างกายขับออกมาได้นะครับ ต่อมาเรื่องของการให้น้ำเกลือ ตัวนี้เนี่ยในเวลาที่เรามีเลือดออกเยอะมากๆ เราจำเป็นจะต้องให้สายที่มันมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ อาจจะมีการแทงที่แขนสองข้างนะครับ แล้วตัวนี้นี่แหละที่มีความจำเป็น ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรามีเลือดออกไปเยอะเนี่ย มันจะทำให้ปริมาณน้ำในเส้นเลือดเนี่ยหายไปเยอะ แล้วความดันก็จะตก ซึ่งจะเกิดอันตรายได้ เรามีความจำเป็นจะต้องมีสายน้ำเกลือตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำเกลือหรือให้เลือดหรือสารน้ำอื่นๆ เพื่อที่จะทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันปกตินะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าผ่านไป 2 วันเนี่ยเลือดมันหยุดไหลแล้วนะครับ แต่น้องเขายังไม่ดีขึ้น ถอดท่อช่วยใจไม่ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมเนี่ยยังไม่สามารถถอดท่อช่วยใจได้นะครับ เหตุผลอะไรที่ทำให้ถอดไม่ได้ ในนั้นเขาก็บอกว่าอาจจะเกิดจากการที่น้อง EQ เนี่ยเขาต่อสู้มาตลอด 11 ปีนะครับ เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่แข็งแรงสมองของเขาเนี่ยก็คือขาดออกซิเจนไปแล้ว มันก็เลยทำให้การหายใจของน้องเขาเนี่ยมีปัญหานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ต่อให้เป็นคนธรรมดาแข็งแรงดีนะครับ ถ้าเราใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เอาติดกับเครื่องช่วยหายใจ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระบังลมเราแล้วก็กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนแรงลงภายใน 24 ชั่วโมง เร็วขนาดนั้นครับ 24 ชั่วโมงใช่ครับท่านฟังไม่ผิดนะแล้วมันจะอ่อนแอมากที่สุดประมาณสัก 5-7 วันนะครับอันนั้นจะเห็นผลเต็มที่แล้ว ถ้ามันผ่าน 5-7 วันไปแล้วเนี่ยมันก็ยังอ่อนแอลงอย่างนั้นนั่นแหละครับทีนี้หมายความว่าน้องเขาใส่ท่อช่วยหายใจมาตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี่มันเกิน 5-7 วันมาเยอะแล้วแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยกล้ามเนื้อในการหายใจกล้ามเนื้อกระบังลมของน้องเขาเนี่ยมันจะต้องอ่อนแอมากนะครับแล้วแต่เดิมน้องเขาก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วมันก็ยิ่งอ่อนแอลงไปอีกนะครับการที่มีเลือดออกรุนแรงในร่างกายก็จะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยมีปัญหาขาดเลือดต่างๆได้ทำหน้าที่ก็ไม่ค่อยดีถึงแม้ว่ามันจะหยุดไปแล้วในตอนใน2วันแรกแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือมันก็มีปัญหาไปได้แล้วนะครับ การที่น้องเขาอาจจะได้พวก ยานอนหลับบางตัวที่เรามักจะให้ใน ICU นะฮะเพราะว่าการใส่ท่อช่วยใจเนี่ยมันทรมานดังนั้นเนี่ยบางครั้งเราต้องให้ยานอนหลับไว้ยานอนหลับนี้ก็อาจจะมีผลต่อกล้ามเนื้อทำให้มันทำงานได้ไม่ค่อยดีก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เขาไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ พอมีปัญหาอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเหตุผลละ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือหัวใจวาย ในหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเจอว่าคนเหล่านี้เนี่ยบางทีเรามีปัญหาที่หัวใจนะครับซึ่งการใส่ ท่อช่วยหายใจแล้วก็เครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันจะช่วยพยุงการทำงานของหัวใจด้วยตัวเองนะครับแล้วถ้าเราไปเอาท่อออกเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาทำให้หัวใจไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ในกรณีของน้องเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะว่าน้องเขาอายุน้อยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นอย่างไรก็ตามผมไม่มีข้อมูลอะไรอย่างอื่นของน้องเขาดังนั้นตรงนี้เราก็จะละไว้ก่อนนะครับเผื่อว่ามีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมแล้วก็ค่อยมาพิจารณาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ คำถามต่อมาคือใส่ท่อช่วยใจนานๆแล้วมันมีปัญหายังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับโดยทั่วไปเวลาที่เราหายใจอะไรเข้าไปเนี่ยเข้าไปในปอดเนี่ยมันจะมีขนจมูกเป็นตัวกรองใช่ไหมครับมีเยื่อเมือกในช่องปาก ในช่องคอเนี่ยเป็นตัวกรองไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆมันเข้าไปในปอดของเราแต่การใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย คือมันบายพาสตรงนี้ไปหมดเลยทุกๆอย่างก็จะเข้าสู่ปอดได้โดยตรงนะครับแล้วน้องเขาก็ไอออกมาเองไม่ได้ด้วยมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าสู่ปอดได้โดยตรงนะครับต่อให้เราดูแลความสะอาดดีแค่ไหนทำความสะอาดช่องปากดีทำความสะอาดในเครื่อง หรือว่าตัวท่อช่วยหายใจได้ดียังไงก็ตามนะครับมันก็จะยังมีโอกาสที่จะมีเชื้อพวกนี้เข้าไปสู่ตัวปอดได้เชื้อพวกนี้บางทีก็มาจากตัวคนไข้เองบางทีก็จะมาจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่บริเวณข้างเคียงนะครับอาจจะเรื่องของการ จับหยิบหรือว่าอะไรที่มันมีความสกปรกแม้เพียงเล็กน้อยก็จะติดได้ต่อให้ท่านอยู่โรงพยาบาลที่ดีเลิศเลอขนาดไหนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อใน ICU เข้าไปในปอดได้เช่นกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความผิดของโรงพยาบาลหรืออะไรแต่อย่างใดนะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ได้ต่อให้ท่านดูแลอย่างเต็มที่มันก็ยังเกิดอยู่ดีนะครับ อันที่ 2 คือการใส่ท่อช่วยหายใจนานๆเนี่ยมันทำให้ตัวสายเสียงแล้วก็ตรงบริเวณใกล้กล่องเสียงเนี่ยมีอาการบวม เพราะว่ามันโดนกดจากท่อไว้นานๆมันท่อเนี่ยมันจะมีบอลลูนนะครับบอลลูนก็กดไว้ตลอดเวลาทำให้รอบๆของนั้นน่ะมันมีการบวมและอ่อนแอได้ ถ้าเราถอดท่อช่วยออกปุ๊บเนี่ยมันบวมมันอาจจะปิดทางเดินหายใจทำให้หายใจไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ กังวลนะครับ แล้วต่อมาคือ เวลาติดเชื้อเข้าไปในปอดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็ยิ่งทำให้หายใจไม่ได้ ถอดช่วยหายใจก็ยากกว่าเดิมอีก แล้วการติดเชื้อเนี่ยถ้ามันรุนแรงนะครับ หลาย ๆ ครั้งมันสามารถส่งผลต่ออวัยวะต่างๆ ของร่างกายได้ เช่นทำให้มีไตวายได้นะครับ แล้วใน ICU เนี่ยมันมีโรคหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเกิดจากการที่เราให้ยาพวกนี้ เราก็เกิดจากสภาพร่างกายที่มันมีปัญหานะครับ คือมันอาจจะเกิดภาวะเลือดจาง แม้ว่าจะเลือดไม่หยุดไม่ไหลแล้วนะครับ ก็ยังเกิดปัญหานี้ได้นะครับ เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาแผลกดทับอะไรพวกนี้อีกมากมาย แล้วก็ภาวะโภชนาการนะครับ ในขณะที่เลือดออกในกระเพาะเนี่ยเราให้ อาหารไม่ได้นะครับ เราให้อาหารไม่ได้นะ เราก็ต้องหยุดให้อาหารไปก่อน ระหว่างที่หยุดให้อาหารนั้นก็จะเกิดภาวะขาด สารอาหารได้ แล้วถ้าขาดปุ๊บมันแน่นอนว่าร่างกายของเราเนี่ย มันต้องการอาหารเพื่อต่อสู้และซ่อมแซมส่วนต่างๆที่มันเสียไปของร่างกาย ถ้ามันไม่มีล่ะ ก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับนั้นจะมีปัญหาหลายหลายชั้นเลยทีเดียวในกรณีของน้องเขานะฮะ คำถามอีกอันหนึ่งก็คือ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนทั่วไปเขาจะทำยังไง แน่นอนว่าจะต้องมีการคิดถึงเรื่องของการเจาะคอนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะให้รอดไว้ได้เนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเรื่องของการเจาะคอเพื่อรอวันที่จะถอดท่อช่วยหายใจออกได้นะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องของการเจาะคอไว้แล้ว ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปฟังดูนะครับว่าในกรณีไหนที่มันคุ้มค่าที่จะเจาะ แล้วกรณีไหนบ้างที่ไม่คุ้มค่าที่จะเจาะนะครับ ในกรณีของน้องนี้ผู้ปกครองเขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะครับ เพราะว่า มันทำไปแล้วอาจจะไม่คุ้มเนื่องจากน้องเขาเนี่ย ผู้ป่วยติดเตียงมา 11 ปีแล้วนะครับ ร่างกายก็อ่อนแอทุกครั้งที่มีการเจ็บป่วยนะครับ เช่นกรณีนี้ก็จะอ่อนแอลงกว่าเดิมอีก ดังนั้นโอกาสที่น้องเขาจะกลับมาแข็งแรงดังเดิม ถอดท่อช่วยหายใจได้เนี่ยมันจึงมีน้อยมาก การทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้ม เพราะว่านอกเหนือจากว่ามันถอดท่อช่วยหายใจออกไม่ได้แล้ว มันยังจะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ซึ่งเกิดจากการเจาะคอ การติดเชื้อในปอด ถึงแม้ว่ารักษาหายแล้ว มันก็เป็นซ้ำได้นะครับ มันอาจจะมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ แผลกดทับ หรืออวัยวะต่างๆของร่างกายมีปัญหาอย่างอื่น ตามมาได้เรื่อยๆนะครับ และบางทีอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจอย่างเงี้ยที่คอแล้วก็ติดกับเครื่องช่วยหายใจไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นการทรมานเพิ่มขึ้น ดังนั้นทางผู้ปกครองเขาก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไม่เอาละนะครับ เรารักน้องเขามากจริง ๆ แล้วการที่เรารักน้องเขามากจริงๆเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ต้องการเห็นเขาทรมานอีกต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอ ชุ่มเชยนะครับ ในการตัดสินใจของทางผู้ปกครองของน้อง เพราะมันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมาก คนที่อยู่กับเรามาตลอด 10 ปี เราหวังว่าน้องเขาจะดีขึ้นนะครับ แต่เขาไม่ดีขึ้น เรามีความกล้ามากเพียงพอที่จะยอมปล่อยน้องเขาไปให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันนี้ผมว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ของผู้ปกครองเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่คุ้มแล้วเนี่ย การรักษาประคับประคองผมมองว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดนะฮะ เพราะอย่างที่ว่าเวลาเราจะเจาะคอใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าคุ้มค่าที่จะทำหรือมันไม่คุ้มค่านะครับ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องอิคคิว แล้วก็แฟนคลับของน้องเขาทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ผมไม่มีข้อมูลเนี่ย ผมก็อาจจะวิเคราะห์ได้ไม่เยอะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ได้ข้อมูลทั้งหมด ก็อาจจะมีการตกหล่น หรือว่าการวินิจฉัยโรคเนี่ยมันอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่ผมพูดบ้างก็ได้นะครับ แต่อย่างไรผมก็คิดว่ากรณีศึกษาของน้องอิคคิวนั้น มันให้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างเกี่ยวข้องกับตัวโรคโรคนี้นะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนที่มีภาวะบางอย่างที่คล้ายน้องอิคคิว แล้วหรือมีคนรู้จักที่เป็นแบบนี้นะครับ เรามีอะไรบ้างในทางการแพทย์ที่เราจำเป็นจะต้องคิดถึงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาวิเคราะห์เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรที่จะเสริมหรือมีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องครอบครัวของน้องอิคคิวนะครับ แล้วก็แฟนคลับของน้องเขาทุกคนนะฮะ รวมทั้งผมก็ต้องขอเชิญชื่นชมจริงๆนะครับ กับการตัดสินใจของผู้ปกครอง ซึ่งผมมองว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วก็ให้เกียรติกับน้องเขามากที่สุดนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ